รู้หรือไม่ การกินทุเรียนแบบพอดี จะได้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่าที่เราคิด ไปดูรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ในช่วงนี้เวลาออกจากบ้านก็จะมีรถจอดขายทุเรียนอยู่ข้างทางเต็มไปหมด ไหนจะกลิ่นที่ชวนให้กิน ไหนจะรสชาติอร่อยที่กินแค่ไหนก็หยุดไม่ได้ และโดยรสชาติหวานอร่อยของทุเรียนนั่นเอง ทำให้หลายคนเกิดความกังวลครับว่าการกินทุเรียนมากจนเกินไป ก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ แต่หากเรารับประทานแบบพอดี จะพบว่าทุเรียนนั้นให้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่าที่เราคิด เราลองไปดูประโยชน์จากการรับประทานทุเรียนดูครับ เริ่มจากข้อที่หนึ่ง ช่วยในการลดระดับไขมันและคอเลสเตอรอลของร่างกาย เพราะว่าทุเรียนนั้นมีสารที่เรียกว่าโพลีฟีนอล ข้อที่สอง ช่วยในการป้องกันการเกิดโรคหัวใจและโรคมะเร็ง เนื่องจากว่าทุเรียนนั้นมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ข้อที่สาม ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย เนื่องจากว่าทุเรียนมีเส้นใยมากนั่นเอง ข้อที่สี่ ช่วยในการบำรุงสมอง เพราะทุเรียนอุดมไปด้วยสารโฟเลต ที่ช่วยในการป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ ข้อที่ห้า ช่วยในการบำรุงผิวพรรณ พบว่าทุเรียนมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ชื่อว่าไฮดรอกซิน และไนตริกออกไซด์ ซึ่งทั้งสองชนิดช่วยในการชะลอวัย ผิวสวยกระจ่างใส ข้อที่หก ช่วยในการลดการอักเสบ ต้านเชื้อแบคทีเรีย เปลือกทุเรียนจะมีสารโพลีแซคคาไรด์เจล มีส่วนช่วยในการลดการอักเสบของแผลได้ อีกทั้งยังสามารถช่วยรักษากลากเกลื้อน แก้น้ำเหลืองเสีย รักษาแผลผุพองให้ดีขึ้น เรียกว่าดีไปจนถึงเปลือกเลยทีเดียว นอกจากสรรพคุณดังกล่าวแล้ว ส่วนอื่นๆของทุเรียนก็มีประโยชน์ด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น เมล็ดของทุเรียนนั้นก็สามารถนำมาคั่วและรับประทานได้ครับ ส่วนดอกของทุเรียนก็นำไปห่อขนมจีบ ทำห่อหมกหรือว่าทำแกงส้มได้ ส่วนใบอ่อนหรือว่าหน่อของทุเรียนนั้นก็สามารถนำมาทำเมนูอาหารต่างๆได้เช่นกัน นอกจากนั้นยังพบผลการศึกษาที่ว่าเนื้อของทุเรียนที่สุกพอดีจะให้สารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าทุเรียนห่าม หรือทุเรียนที่สุกจนเกินไป แต่อย่างไรก็ตามครับ การรับประทานทุเรียนนั้นก็ควรระมัดระวังและยับยั้งชั่งใจ อย่ารับประทานจนมากเกินไปครับ นอกจากนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคหลอดเลือด หรือว่ามีโรคประจำตัวบางโรคก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานนะครับ นอกจากนั้นควรหลีกเลี่ยงรับประทานทุเรียนร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กาแฟ ซึ่งจะเกิดผลเสียต่อร่างกาย ท่านเป็นคนหนึ่งที่ชอบรับประทานทุเรียนหรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ